มีงบ สองจุดสองแปด ล้านบาทก็ได้บ้านฟังก์ชันครบและตอบโจทย์
ทุกคนคะวันนี้นะคะเราพามากันที่ ซี ที ศูนย์ เจ็ด หก ที พี พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่จุดศูนย์ห้า ตารางเมตร สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำ งบประมาณก่อสร้างเพียง สองจุดสองแปด ล้านบาทเท่านั้นค่ะ
บ้านหลังนี้นะคะ ออกแบบให้เป็นบ้านสไตล์โมเดิร์นชั้นครึ่งทรงกล่อง คุมโทนด้วยสีขาวตัดกับโทนสีดำค่ะ ทำให้บ้านหลังนี้มีความน่าสนใจและเรื่องฟังก์ชันก็มาแบบครบครันค่ะ
พื้นที่โรงจอดรถตรงนี้นะคะ สามารถจอดรถได้หนึ่งคันค่ะ ถึงแม้ว่าจะจอดรถแล้วก็ยังเหลือพื้นที่ว่างอีกเยอะเลย
และยังมีห้องเก็บของที่อยู่ใกล้กับโรงจอดรถอีกด้วยค่ะ สะดวกมากๆ
เรามาชมความสวยงามของหน้าบ้านกันต่อเลยค่ะ
ตัวบ้านจะยกระดับจากพื้นประมาณ หนึ่ง เมตร ตกแต่งผนังด้านหน้าด้วยหินทรายดำ เพิ่มความโดดเด่นและทำให้บ้านดูทันสมัยมากยิ่งขึ้น
เข้ามาข้างในนะคะก็จะเป็นโถงรับแขกค่ะ ภายในห้องรับแขกนะคะ ก็จะตกแต่งด้วยฝ้าหลุมซ่อนไฟหนึ่งสเต็ป ซึ่งทางเราจะทำการแถมฟรีให้กับลูกค้าที่สร้างบ้านกับทางเราทุกหลังให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ
ในส่วนของห้องครัวนะคะ มีเคาน์เตอร์ครัวแบบก่อปูน ลูกค้าได้เลือกกระเบื้องลายหินอ่อนโทนดำ ง่ายต่อการทำความสะอาด และตรงนี้ก็ยังมีประตูออกไปโรงจอดรถ และโซนซักล้างหลังบ้าน ถัดมานะคะก็จะเป็นห้องน้ำติดตั้งสุขภัณฑ์ครบเซต ตกแต่งกระเบื้องลายหินอ่อนโทนเข้ม ทำให้ดูใหม่ตลอดเวลา
ถัดไปจะเป็นห้องนอน โดยชั้นนี้จะมีทั้งหมด สอง ห้องนอนค่ะ ห้องนอนมีขนาดเท่ากันทั้งสองห้อง โดยจะแบ่งเป็นห้องผู้สูงอายุ และห้องสำหรับแขกนั่นเองค่ะ
ไปชมชั้นบนกันต่อเลยค่ะ ขึ้นบันไดมาจะเจอโซนสำหรับหิ้งพระ และมีทางเดินเชื่อมระหว่างห้องนอนทั้งสองห้อง ติดหน้าต่างบานเลื่อนเพื่อรับแสงและทำให้พื้นที่ตรงนี้ดูกว้างมากขึ้น ชั้นนี้มีสองห้องนอน ขนาดเท่ากันทั้งสองห้องเหมือนกันค่ะ และมีห้องน้ำในตัว ตกแต่งด้วยกระเบื้องลายหินอ่อนคุมโทนสีเข้ม ตามไลฟ์สไตล์ของเจ้าของบ้านนั่นเองค่ะ มีงบ สองจุดสองแปด ล้านบาท ก็ได้บ้านสวยตรงปก ฟังก์ชันครบแล้ว ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ เพราะบ้านหลังนี้มาพร้อมกับบริการแถมฟรี
วางระบบ ซี ซี ที วี อินเทอร์เน็ต บริการเขียนแบบ ออกแบบ และดำเนินการขออนุญาตก่อสร้าง บริการระบบกำจัดปลวก พร้อมโครงสร้างรับแรงแผ่นดินไหว รับประกันโครงสร้างนาน ห้า ปี บริการหลังการเข้าอยู่ หนึ่ง ปี
ท่านใดที่สนใจสร้างบ้านกับบริษัทฐานปัตย์สามารถติดต่อเราได้ที่โทร ศูนย์ เก้า สาม สอง สาม เจ็ด เก้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า หรือ ไลน์ ไอ ดี ฐานปัตย์ ดอท ออฟฟิศ บริษัทฐานปัตย์